อ่อมปลากดนะครับ สบายดีสุขุสุคนเด้อสบายดีสุหมองสุบอนเนาะสบายดีลุงป้าน้าอาเนาะ สบายดี ชาวอีสานนะสบายดีสปปลาวก็คือบ้านเฮาเองเนาะสบายดี ทักทายสบายดีเนาะ <coughs> วันนี้มีเมนู มานำเสนอนั่นก็คือ แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องมา ชาวอีสานอาจจะเคยอยู่เคยกินเนาะพี่น้อง เอาเหนียวมาเลยครับ แซ่บๆเลยครับ เนี่ยจะจะหนังตัวนี้กันนะมาเห็น ข้าวเหนียวเฮ้าหนึ่งไม่ไหมครับ ห่อนๆเลยครับผม มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะ อ่าก่อนที่จะเข้ามาเบิ่งคลิปนี้กะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แหน่กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เนาะ ลูกหลานก็สิพยายามลงคลิป พยายามเฮ็ด ค่อยๆเฮ็ดไปพอ ตอนนี้ ข้อยก็กำลัง หัดเฮ็ดอัดคลิปนะพี่น้องกำลังเฮ็ดเขียนเฮ็ดแบบว่า ตัดต่อก็ยังบ่เป็นเนาะพี่น้อง พยายามเฮ็ดอยู่เนาะมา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  มากินนำ บ่าวอุดรฝั่งลาวเด้อ เนาะ แซ่บๆนะ แกงปลากดนะพี่น้องเนาะ ใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆหน่อไม้ส้มเฮ็ดเอง อืม นัวขนาดพี่น้องนัวน้ำปลาแดก มาเด้อมาเด้อ กินอ่างลุงป้านาอาคนที่อยู่ คนที่ไปอยู่ไปอยู่ต่างประเทศเนาะ มาเด้อมาเด้อกินอาหารบ้านเฮา ใส่ผักอีตูใส่ผักกระเทียมหอม มันเนี่ยโอ้โหรสชาติก็อยากสิเว้าเลยพี่น้อง ปรากฏก็ซื้อมา สี่โต เอามาขาย หนึ่งร้อยบาท อืม เอาดีนี่เปื่อยๆพี่น้องเอ้ย แกงปลากด ข้าวเหนียวกับแบบฮ้อนๆหนึ่งใหม่ๆเลยนะพี่น้องนะ เนี่ย คำใหญ่ๆเลยเนาะ ก็ต้องเว้าลายยายห้างเนาะพี่น้องเนาะ ก็กิน อ่างลุงป้านาอาคือเก่าล่ะ ขอขอบคุณเด้อทุกคอมเมนต์ทุกที่เป็นกำลังใจให้เนาะ ลูกหลานก็กำลังเรียนเฮ็ดเรียนสร้างเรียนทำเนาะพี่น้อง ขอฝากติดตามนำ ฝากกดติดตามแน่พี่น้อง เพราะว่ากำลัง เปิดช่อง YouTube เนาะ ขอขอบคุณทาง เอฟ ซี ทั้งหลายล่ะ มันแซ่บนะพี่น้องเนาะนัว นัวน้ำปลาแดก มื้อนี้ก็ผู้ข้าไปเฮ็ดงานพี่น้อง มื้ออื่นวันที่สิบห้าเนาะได้ไปมื้ออื่นวันเป็นวันอังคาร มื้อนี้วันจันทร์เนาะวันที่สิบสี่ หยุดก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องอยู่แต่ในห้องนั่นแหละ อยู่แต่ในห้องนั่นแหละอยู่นอน บ่ได้ไปทางไหนดอก ฮ้อนพี่น้อง อันนี้ตอนมาใหม่เนาะ อือหือ ระหว่าง ความรสชาติมันอะ หอม แบบว่า ปลาพวกนี้เนาะ ปลาอันนี้ก็ก็คือ เขาไปตกเอาอยู่ใน ตามคลองเนาะ ใส่เบ็ดใส่หยังเอา อยู่บ้านข่อย อยู่บ้านผมเนี่ย ตามเซ่ตามตามเซ่ตามอันนั้นเนาะ หลายปลาขะแยงเนี่ย เวลาเขาแบบว่า เขาอ้อมดอนนะพี่น้อง เป็นดอน เวลาเขาเอาขึ้นมาเนี่ยโอ้ มันจะปลาขะแยงปลาโคดปลาข้าว หลาย แถวอีสานก็อาจสิเอิ้นคือกันนั่นแหละเนาะ ปลาโคดปลาขะแยงปลาข้าว ปลาหางยาวๆเด้ ไข่ปลาเนื้ออ่อนนั่นแหละ กับปลาเนื้ออ่อนนั่นแหละแต่มันมันจะเป็นตัวใหญ่นะตัวใหญ่ยาว แบบอยู่บ้านนี่เขาพ่อตัวละเป็นเม็ดก็มี เนี่ย ขออนุญาตนะพี่น้อง ใจมือ ปลากับมัน มันนี่เด้ น้ำก็ฮ้อน ขอขอบคุณที่คนมาให้กำลังใจนะครับผม ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมารับชมคลิปเนาะ ที่ได้เอาลงเนาะ ถ้ามีคนติดตามหลายก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลง เรื่อยๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ให้ลุงให้ป้า เบิ่งเนาะ จะได้กะ
พอแล้ว
ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็จะเลื่อนผ่านนะพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องเข้าไปคอมเมนต์ก็สิตอบช้าแน่เนาะ อาจจะตอบคอมเมนต์ช้าแน่จะได้ก็ขอขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ สิฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ จะได้ก็ ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจและก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะ อ่า ขอบคุณทุกๆคนนั่นแหละที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งคลิปผู้ขาลงเนาะ บ่าวอุดรฝั่งลาวเนาะ ถ้ามีโอกาสหน้าก็สิได้เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเนาะฝากติดตามให้เด้อบ๊ายบาย